ใบอ่อนแตกยอดบนกิ่งที่ไหม้เกรียม เจ้าหน้าที่สืบสวนจากหน่วยสืบราชการลับพิเศษแห่งสำนักงานรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ที่บุกเข้ามาในโบสถ์และจับกุมตัวข้าพเจ้าไปดำเนินคดี ได้นำข้าพเจ้าไปยังสถานีตำรวจชองบู ข้าพเจ้ารู้สึกเดือดดาลมากที่ถูกฟ้องด้วยข้อหาหลบหนีการเกณฑ์ทหาร แต่ข้าพเจ้าไม่ได้พูดอะไรเลย ข้าพเจ้ามีปากไว้พูด แต่ไม่มีโอกาสได้พูด บางคนมองความนิ่งเฉยเมื่อถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และเรียกข้าพเจ้าว่าไอ้แย่ข้าพเจ้าได้แต่อดกลั้นต่อสมญานามเช่นนั้นด้วยการนิ่งเงียบ เชื่อว่านี่คงเป็นเส้นทางที่มอบให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเช่นกัน หากนี่เป็นเส้นทางที่ข้าพเจ้าต้องเดินไปสู่เป้าหมายแล้ว ข้าพเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากข้าพเจ้าเดินตามเส้นทางที่ชัดเจนเช่นนั้น จึงไม่อาจพ่ายแพ้ได้ ยิ่งถูกรุกรานเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องระมัดระวังที่จะประพฤติตัวให้น่านับถือมากกว่าใคร ครั้นเมื่อข้าพเจ้าตัดสินใจเช่นนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มิได้มีอำนาจเหนือข้าพเจ้า เมื่อพนักงานสอบสวนเขียนบันทึก ข้าพเจ้าจึงเป็นคนชี้แนะเขา ทำไมคุณไม่เพิ่มเนื้อหานี้ลงไปล่ะ ข้าพเจ้าบอกเขา ส่วนตรงนี้ คุณต้องเขียนแบบนี้ เขาก็เขียนตามที่ข้าพเจ้าแนะ แต่ละถ้อยคำที่ข้าพเจ้าบอกให้เขาเขียนล้วนถูกต้อง แต่ครั้นพนักงานสืบสวนนำถ้อยคำมาเรียบเรียงเข้าด้วยกันทำให้ได้ข้อสรุปที่ตรงข้ามกับเจตนาของเขา เขาจึงโกรธและฉีกรายงานทิ้งเสีย เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 1955 ซึ่งเป็นวันที่ 6 ของการถูกควบคุมตัวที่สถานีตำรวจชองบู ข้าพเจ้าก็ถูกนำไปขังอีกครั้ง คราวนี้เป็นที่เรือนจำซอเดมูนในกรุงโซล ข้าพเจ้าถูกล่ามโซ่ แต่มิได้รู้สึกอับอายหรือโศกเศร้าแต่อย่างใด ชีวิตในเรือนจำไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับข้าพเจ้า มันอาจสร้างแรงกระตุ้นให้โกรธแค้นอย่างมากมาย แต่มันไม่เคยเป็นอุปสรรคบนเส้นทางของข้าพเจ้าเลย สำหรับข้าพเจ้าแล้ว ชีวิตในเรือนจำเป็นการสะสมต้นทุนเพิ่มเติมเพื่อกิจกรรมในอนาคต ข้าพเจ้าเอาชนะชีวิตในเรือนจำโดยบอกกับตนเองว่า เราไม่ใช่คนที่จะตายในคุก เราตายไม่ได้ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเราที่จะกระโดดก้าวใหญ่ไปสู่โลกแห่งเสรีภาพ เป็นกติกาของโลกและกฎสวรรค์ที่ความชั่วจะพินาศและความดีจะปรากฏ แม้ว่าข้าพเจ้าต้องจมอยู่ในกองมูลสัตว์ ข้าพเจ้าจะไม่ล้มเหลว ตราบใดที่ยังรักษาหัวใจบริสุทธิ์ไว้ได้ ระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกนำไปในสภาพที่ใส่กุญแจมือ ผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่เดินผ่านมามองข้าพเจ้าด้วยหางตาพร้อมกับเบือนหน้าหนีอย่างรังเกียจ สายตาของพวกเธอส่อแววว่าข้าพเจ้าเป็นคนวิตถาร ไม่ควรแม้จะชำเลืองแล เพราะเชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นผู้นำลัทธิกามารมณ์ อย่างไรก็ตามข้าพเจ้าทั้งมิได้กลัวและอับอาย แม้จะใช้ถ้อยคำหยาบคายมารังควานข้าพเจ้าและโบสถ์ของเรา ก็ไม่อาจสั่นคลอนข้าพเจ้าได้ แน่นอนข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกเหมือนปุถุชนคนธรรมดา ภายนอกข้าพเจ้ายังรักษาศักดิ์ศรี แต่หลายครั้งข้าพเจ้าก็รู้สึกร้อนรนและตรอมใจสุดซึ้ง ทุกครั้งที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าหัวใจอ่อนแอลง ข้าพเจ้าจะอดทนด้วยการบอกกับตัวเองว่า เราไม่ใช่คนที่จะมาตายอยู่ในคุก เราจะยืนหยัดขึ้นอีกแน่ใจได้เลย และข้าพเจ้าจะเพิ่มความมุ่งมั่นขึ้นเป็นเท่าตัวด้วยการบอกตัวเองว่า เราจะรับความเจ็บปวดทั้งหมดเอง รวมทั้งแบกรับภาระทั้งหมดของโบสถ์ด้วย บางคนหวังง่ายๆว่าการที่ข้าพเจ้าถูกจองจำนั้นหมายถึงอวสานของโบสถ์ เราและสมาชิกทั้งหมดจะแตกฉานซ่านเซ็นกันไปคนละทิศละทาง กลับกลายเป็นว่าสมาชิกมาเยี่ยมข้าพเจ้าทุกวัน บางครั้งถึงกับแย่งกันเข้าเยี่ยมข้าพเจ้า ก่อนเรือนจำจะอนุญาตให้เข้าเยี่ยมนักโทษหลังจาก 8 นาฬิกา แต่สมาชิกจะเข้าแถวรออยู่นอกรั้วเรือนจำตั้งแต่เช้ามืด ยิ่งมีคนสาปแช่งข้าพเจ้ามากเท่าใด และยิ่งข้าพเจ้าตกอยู่ในสภาพโดดเดี่ยวมากเพียงไหน คนจะยิ่งเข้าแถวรอเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจ และหลั่งน้ำตาให้แก่ข้าพเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ข้าพเจ้าไม่ได้ทักทายพวกเขาด้วยท่าทีปลาบปลื้มด้วยซ้ำไป ความจริงพูดจาแบบขวานผ่าซากทำนอง พวกคุณมาทำไมกัน แถมยังมาตีโพยตีพายอีก ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังคงติดตามข้าพเจ้าทั้งน้ำตา นี่คือการแสดงออกซึ่งความรักและศรัทธา พวกเขามิได้ผูกพันกับข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าพูดจานุ่มนวลหรือมีคารมคมคาย แต่ที่ชื่นชอบข้าพเจ้า เพราะพวกเขารู้ซึ้งถึงความรักที่อยู่ลึกภายในหัวใจของข้าพเจ้า สมาชิกของเรายอมยกให้หัวใจที่แท้จริงของข้าพเจ้า แม้ต้องตาย ข้าพเจ้าก็มิอาจลืมบรรดาสมาชิกที่ติดตามข้าพเจ้า แม้ในยามที่ข้าพเจ้าใส่กุญแจมือ และถูกบังคับให้ยืนอยู่ต่อหน้าศาล ข้าพเจ้ายังจดจำได้เสมอถึงอาการสะอื้นไห้ของพวกเขา เมื่อเห็นข้าพเจ้านั่งอยู่ที่โต๊ะของฝ่ายจำเลย ผู้คุมเรือนจำต่างประหลาดใจว่า
ชายผู้นี้ทำให้คนเหล่านั้นคลั่งไคล้ขนาดนี้ได้ยังไง
พวกเขาพากันสงสัยเมื่อเห็นสมาชิกแห่กันมาที่เรือนจำ
เขาไม่ใช่สามีไม่ใช่ลูกชาย และพวกเธอก็ไม่ใช่ภรรยาสักหน่อย แต่ทำไมพวกเธอจึงอุทิศตัวให้เขามากขนาดนั้น
อย่างน้อยก็มีรายหนึ่งที่เป็นผู้คุม ออกความเห็นว่า
เราได้ยินว่ามูนเป็นจอมเผด็จการและแสวงหาประโยชน์จากคนอื่น แต่เห็นได้ชัดว่าไม่จริง
ผู้คุมคนนี้ ต่อมาได้เข้าเป็นสมาชิกโบสถ์และปฏิบัติตามอย่างเรา ในที่สุดเมื่อพ้น3 เดือนของพันธนาการ ศาลตัดสินว่าข้าพเจ้าไม่มีความผิด ข้าพเจ้าจึงได้รับการปล่อยตัว ในวันปล่อยตัว พัสดีเรือนจำและหัวหน้าฝ่ายต่างๆได้ออกมาส่งข้าพเจ้าอย่างเป็นทางการ แล้วภายใน3 เดือน พวกเขาทั้งหมดได้กลายมาเป็นสมาชิกครอบครัวแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันของเรา เหตุผลที่ทำให้จิตใจของพวกเขาหันมาสู่ข้าพเจ้านั้นง่ายมาก เพราะเมื่อพวกเขาเห็นข้าพเจ้าอย่างใกล้ชิด พวกเขาก็รู้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นดังข่าวลือที่ได้ยินมาเลย การกลับกลายเป็นว่าข่าวลือเท็จที่แพร่สะพัดในสังคมช่วยเผยแผ่คำสอนของเรา ตอนที่ข้าพเจ้าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัว สื่อมวลชนทุกแขนงและสังคมต่างพากันประโคมข่าวอย่างครึกโครม แต่เมื่อข้าพเจ้าได้รับการตัดสินว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และได้รับการปล่อยตัว ทุกคนเงียบกริบ มีเพียงรายงานข่าวบริเวณมุมหน้ากระดาษที่ไม่เด่นสะดุดตาของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งแค่3บรรทัดว่าสาธุคุณมูลบริสุทธิ์ ได้รับการปล่อยตัวแล้ว ข่าวลืออันแสนเลวร้ายที่เกรียวกราวไปทั้งประเทศล้วนผิดถนัด แต่ข้อมูลนี้กลับถูกปกปิดไว้เสียมิดชิด สมาชิกของเราประท้วงว่า
สาธุคุณมูล มันไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย น่าโมโหจริงๆ เราทนไม่ได้
สมาชิกร่ำไห้ต่อหน้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้แต่นิ่งเงียบและปรามพวกเขา ข้าพเจ้าไม่เคยลืมความเจ็บปวดที่ได้รับเมื่อครั้งถูกกลั่นแกล้งยัดเยียดข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จทั้งหมด ข้าพเจ้าได้แต่อดกลั้นแม้ในเวลาที่คนมากมายพากันลุกขึ้นต่อต้าน จนทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าไม่มีพื้นที่ในเกาหลีเหลือให้ข้าพเจ้ายืนแม้แต่น้อยนิด ความเศร้าโศกที่ข้าพเจ้ารู้สึกในครั้งนั้นยังหลงเหลืออยู่ในเศษเสี้ยวของหัวใจข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอาจเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปะทะแรงลมและฝน ทั้งยังถูกไฟแผดเผา แต่ข้าพเจ้าจะไม่เป็นต้นไม้ที่ถูกเผาไหม้จนตาย แม้แต่กิ่งที่ไม่เกรียมก็จะยังแตกใบอ่อนเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิ หากข้าพเจ้ายังมุ่งหน้าไปตามเส้นทางของข้าพเจ้า ด้วยความนอบน้อมและเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเช่นนี้เรื่อยไป วันที่คนทั้งโลกจะเข้าใจถึงคุณค่าในสิ่งที่ข้าพเจ้าทำ จะต้องมาถึงแน่นอน